นี่เป็นบางส่วนของชาวนาที่ประสบปัญหาเดือดร้อน เพราะว่าไม่ได้รับเงินจากโครงการรับจำนำข้าวนะคะ โดยรวมชาวนาที่เดือดร้อนทั้งหมดก็คือกว่า 1,400,000 คน โจทย์ใหญ่ของรัฐบาลขณะนี้ก็คือจะหาเงินกู้จากที่ไหนสำหรับวงเงินที่จะต้องหาให้ได้ 130,000 ล้านบาทค่ะ ซึ่งเป็นโจทย์ที่ชาวนาก็กำลังต้องการรับฟังคำตอบเช่นเดียวกันนะคะว่าจะมีเงินต้นทุนก้อนใหม่เพื่อที่จะนำไปทำนาเป็นต้นทุนที่จะเข้าสู่ฤดูการทำนาในรอบถัดไปได้อย่างไรค่ะ สำหรับชาวนาที่นำเงินเข้าโครงการรับจำนำข้าว ส่วนหนึ่งก็ได้ใบประทวนที่มีแต่ตัวเลขแสดงไว้นะคะ แต่ว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่ได้เงินตามใบประทวนที่กำหนดไว้จำนวนมากกำลังรอว่าจะได้คำตอบจากรัฐบาลเมื่อไหร่ค่ะคุณวรลักษณ์อิสรางกูลณอยุธยาได้พูดคุยกับชาวนาถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ว่าจนถึงขณะนี้จะต้องรอเงินที่จะได้หลังจากที่ได้รับใบประทวนมาเก็บไว้ไม่ต่ำกว่า 2 เดือนอย่างไรค่ะ
นางสงวนคำดียังคงเก็บรักษาใบประทวน2ใบที่ได้รับจากโรงสีตั้งแต่ปลายปีที่แล้วราคารวมเกือบ 270,000 บาทไว้เป็นอย่างดีแม้จนถึงขณะนี้จะยังไม่รู้ว่าในที่สุดใบประทวน2ใบจะมีค่าแค่กระดาษ2แผ่นหรือไม่ สงวนพาทีมข่าวเดินดูที่นาของเธอพื้นที่ทั้งหมด17ไร่ซึ่งขณะนี้เริ่มวิทน้ำเข้านาเพื่อเริ่มทำนารอบใหม่ทั้งที่ยังไม่ได้เงินจากรอบที่แล้วมาลงทุน
ความรู้สึกเสียใจมากๆเพราะว่าเราทำนาเราก็หวังผลที่ว่าจะได้ผลผลิตออกมาเพื่อจะได้เงินเอามาเลี้ยงครอบครัวเนี่ย แต่ว่า ไม่ได้เงินแล้วก็ มันรู้สึกรันทดกับชีวิตมากอะ แต่ใจก็ยังสู้ พวกเราก็ถามธกส.ว่า แล้วที่พูดนี่จริงหรือเท็จ เขาก็บอกว่าก็แล้วแต่เบื้องบนจะส่งข่าวบอก เราก็เลยได้แต่รอความหวังว่ามันจะมีวันนั้นไหมแต่แล้ววันนั้นก็มาจริงๆพวกเราชาวนาเราก็ไม่รู้ว่าข้าวก็ไปหมดแล้วอะไรๆก็ไปหมดแล้วถือแต่ใบประทวนเปล่าๆเนี่ยแล้วเราไม่รู้เราจะมีความหวังว่าเราจะได้เงินหรือเปล่า
นอกจากที่นาของตัวเองสงวนและครอบครัวยังรับจ้างทำนาอีกนับ10ไร่ซึ่งเจ้าของที่นาก็ยังไม่ได้รับเงินจำนำข้าวเช่นกันส่งผลกระทบถึงเธอไม่ได้รับค่าจ้างตามไปด้วย สงวนบอกว่าทุกวันนี้เธอต้องนำเงินเก็บมาใช้ลงทุนทำนารอบใหม่จนแทบไม่เหลือ รายได้เพียงทางเดียวตอนนี้มาจากการรับจ้างไถนาของลูกชายวันละ 200-300 บาท
เราก็อยากจะเอามาไว้ลงทุนแล้วเหลือปันผลกำไรเราได้เก็บเอาไว้ดำรงชีวิตต่อไปตลอดไปเนี่ย ถ้าเราทำแล้วเราไม่มีเงินเก็บ เผื่อวันข้างหน้าเราทำไม่ไหวอะแล้วเราจะกินจะใช้ตรงไหน โอ้รู้สึกว่าดีมากทีแรกก็ดีแต่เราไม่รู้ว่าความเป็นมา ความซับซ้อนของรัฐบาลเราไม่รู้ พูดได้ไหมถึงรัฐบาลพูดได้ไหม เราไม่รู้ว่าความซับซ้อนเขาเป็นยังไงแต่โครงการแรกที่ออกมา1 อาทิตย์แรกเราส่งมาประทวน เราได้รับเงินแล้ว แล้วก็ฤดูกาลที่2ส่งใบประทวนครึ่งเดือน จึงได้รับเงิน
มันเริ่มช้าเหรอ
มันเริ่มช้าแล้วแต่ฤดูกาลแรกรอบแรกได้เงินเร็วรอบที่2ได้เงินช้าแต่รอบนี้รอบที่3ยังไม่ได้เงินเลย
สงวนตัดสินใจเข้าร่วมชุมนุมปิดถนนพร้อมกับชาวนารวม 5 จังหวัด คือราชบุรี เพชรบุรี สมุทรสงคราม นครปฐม และประจวบคีรีขันธ์ เพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งแก้ปัญหาให้กับชาวนาทุกคนที่ได้รับผลกระทบ หลายคนบอกความรู้สึกตรงกันว่า รู้สึกทุกข์ใจที่ยังไม่ได้รับเงินจำนำข้าว ใช้หนี้เก่าที่กู้มาลงทุน และไม่มีเงินก้อนใหม่มาใช้ทำนาฤดูกาลต่อไป
ประมาณ300,000น่ะ
ค่ะ
แล้วก็มันกระทบสิค่าปุ๋ยค่ายาค่าเช่า
กระทบขนาดไหน
ค่าเกี่ยวก็ยังไม่ได้ให้เลย
อืม
ทุกอย่างมันไม่ได้ มีเงินจ่ายเลยอ่ะ
คือกู้เข้ามาหมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ต้องหามาล่วงหน้าแล้วก็ คอยขายข้าวแล้วถึงจะได้ไปคืนเขาอะ
อืม อืม อืม
ปุ๋ย ค่าเช่า แล้วก็
อืม
ค่าเช่าเขาก็แพงกว่าเมื่อก่อนอีกอะ
ค่า ข้าวปลูกเราก็ต้องซื้อ ซื้อเหมือนกันทุกอย่าง แล้วเวลาเราได้เงินมาเราก็ต้องเอาเงินตัวเนี้ยไปจ่าย ทีนี้เงินตัวเนี้ยยังไม่ได้เราก็ยังจ่ายไม่ได้ แล้วเดี๋ยวทำหน้าต่อไปเราก็ไม่มี
อืม
เราก็ต้องหาอีกเนี้ย
มีความหวังไหมตอนนี้
พี่ไม่มี พี่ไม่คิดว่ามันจะได้เลยนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ารัฐบาลจะเอาตรงไหนมา ให้เขาพยายามมากี่หนแล้วก็ไม่เห็นจะได้สักที
รัฐบาลต้องขายข้าว
พวกเขาบอกว่าการร่วมชุมนุมครั้งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมทางการเมือง แต่ต้องการทวงถามความชัดเจนจากรัฐบาล ว่าพวกเขาจะได้รับค่าข้าวที่ขายไปแล้วตามสิทธิ์ของพวกเขาหรือไม่ รวมถึงกำลังทบทวนว่าหากมีโครงการรับจำนำข้าวต่อไป จะเข้าร่วมโครงการอีกหรือไม่ วรลักษณ์อิสรางกูล ณ อยุธยา ไทย PBS รายงาน